ถึงแล้ว Haverthwaite นะฮะ Lakeside Haverthwaite นี่กำลังจะไปขึ้น รถไฟเครื่องจักรไอน้ำนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ทะเลสาบนะฮะ เพื่อไปที่ Windermere ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมานะครับ มีรถทัวร์นะครับมาจอดแล้วก็ ลานจอดรถตรงนี้ก็เกือบเต็มเลยนะฮะ คนเยอะมากวันนี้นะครับ ผมไปซื้อตั๋วก่อนเลย ไปกัน Haverthwaite นี่ครับถึงแล้ว ต้องซื้อตั๋วที่นี่ นี่จะเป็นสถานีนะครับ
I think you have to pay for the parking.
เตรียมขึ้นรถ นี่ครับรถไฟ ที่จะไปทะเลสาบ
Good morning, ladies and gentlemen. If you're travelling with a coach group today, could you please ensure you sit in your allocated seats that are highlighted with a yellow card with your group name on? Thank you.
นี่ครับ คนเต็มเลย อีก อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ รถเราจะขึ้น รอแป๊บนึง Tickets. This is the ticket. Lakeside and Haverthwaite for two. นี่ครับต้องไปขึ้นทะเลสาบที่ Lakeside นะครับ ของ Windermere นะครับ อันนี้เป็น เอ่อน่าจะเป็น this is Lakeside ticket, yeah.
Haverthwaite to Bowness.
Yeah, to Bowness นะครับ จะไปที่ Bowness นะครับ
Oh, look, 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 look.
นี่นะครับ อ๋อ เจ้าหัวรถจักรที่เป็นไอน้ำนะครับ เอามาเชื่อมต่อกับ รถไฟ ครับเพื่อที่จะ ให้รถไฟเอ่อ เคลื่อนไปทางนู้นนะครับ ฝั่งขวามือผมนะฮะ นี่ต่อแล้วต่อแล้ว นี่ รถไฟเท่มาก Victor Victor รถไฟไอน้ำ เดินทางไป Windermere เดี๋ยวขึ้นคันนี้กันนะครับ Fire เขาก่อไฟตรงนั้นนะฮะ เพื่อเป็นตัวขับเครื่อง รถจักรไอน้ำว้าว Amazing มาก นี่ก็เป็นควันออกมา สุดยอด
It'll be last year
ตอนนี้ ออกเดินทาง แล้วนะครับ
before your birthday that we came.
ไปขึ้น
Yeah?
เรือกันที่ ท่าเรือ Windermere นะฮะอันนี้เป็น Station Haverthwaite Station ไปแล้ว
Yeah. Oh yeah. Yeah.
คนก็ถ่ายรูปกันนะ
No, get down.
ถ่ายรูปหัวรถไฟ
Uh, it's got automatic watering, but the automatic watering is not good at
เครื่องจักรไอ น้ำ Take picture.
No, no, it's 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 watering this week, but I'm not sure what I'm going to do after this week. Look, piles of uh,
So I didn't notice this building all the time we've been going along that road.
railway um
ขณะนั่งรถไฟนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปพลางๆนะครับ วิวสวยมาก นะครับ ต้นไม้เขียวเชียวนะฮะเป็นสองข้างทางก็เป็น ต้นไม้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นโอ้เป็นภูเขา นี่ ภูเขา ด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ที่นี่เป็นภูเขานะฮะ เห็นว่า คนก็จะสร้างบ้านอยู่ที่ตีนเขานะ
Is it on video running?
Yeah. สวยจังเลย ครับโหรถไฟอยู่นู่นเลย สวยมาก อากาศก็เย็นสบายมากเลยคุณผู้ชม เย็นมากวันนี้แดดไม่มีด้วย อากาศเย็นเย็น ครับเหมือนจะมีหมอกด้วยนะเนี่ย สุดยอดมาก น้ำตกด้วยนะ อ่าลอดอุโมงค์แล้ว นี่มีคน ตัดต้นไม้ทำไมจะเนี่ยโอ้ย ชายหนุ่ม โบกไม้โบกมือนะจ๊ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อนี่สิ ต้นไม้นี้ปลูกโดย Bishop of Wakefield นี่มาถึงสถานี Newby Bridge Halt นะครับ
Don't think there'll be anywhere near you.
จอดแป๊บหนึ่งป่ะเนี่ย นะครับรถไฟ ของรถไฟอยู่นู่นเลย โอ้ยผ่าน ทะเลสาบ โอ้ นี่ทะเลสาบ เฮ้ยคนบอกมาปรบมือให้หน่อย ฮัลโหล คุณลุงคุณลุงโบกมือใหญ่เลย โอ้สวยมากคุณผู้ชมทะเลสาบ ทะเลสาบสวยมากคนก็ boating กันนะฮะ นู่นภูเขา นี่น่าจะใกล้ถึงแล้วนะฮะถึง Lakeside แล้วนะ Lakeside Windermere ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ คนก็ boating กันนะ โบกไม้โบกมือคนที่นี่น่ารักอัธยาศัยดี ภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลยนะ น้ำใสมาก ฮัลโหล <laughs> ลุง ตอนนี้เขาก็ประกาศว่าจะจะถึง Lakeside แล้วนะครับ ไปถึงแล้วนี่นะครับ Lakeside Windermere แล้วก็ต่อเรือนะครับไปที่โบเนส ไปที่เมืองโบเนสกันนะครับนี่ถึงแล้ว Lakeside นี่ Lakeside Station เป็น port เป็นท่าเรือนะครับ Lakeside ถึงแล้วนะครับ Lakeside นี่รถไฟจอดแล้ว ปูนปูน โอ้ยท่าเรือ Lakeside นี่นะครับ This is the boat we are taking. เรือจะขึ้นประมาณนี้นะฮะ วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวด้วยนะฮะ See the view. เรือก็จะออกประมาณอีก สิบห้า นาที twelve thirty-five เรือจะออกแล้ว นี่จะมี อควาเรียมด้วยนะฮะ Lake Aquarium แต่เราไม่ได้ซื้อตั๋ว อควาเรียมนะครับ เราจะไปที่โบเนสเลยนะครับ อืม โอ้ bye bye, thank you. นี่ครับเป็นหัวเรือที่นำเรามาจาก Haverthwaite นะต้องไปตัวเลยนะ